บรรยากาศนะครับของบุญบัน ดงบอนะครับทีมงานโชคบุญมีนะครับ ที่เขาไปเฮ็ดบุญนะครับแต่ว่า ทางก็มีอุปสรรคนะครับรถติดรถคงรถค่ากันนะครับก็เลย ทีมงานพร้อมใจกันนะครับจะได้เฮ็ดบุญนะครับ นะครั้งนี้นะครับ เนาะ ก็ซอยร่วมมือกันอย่างดีนะครับพี่น้อง นะ มีรถปุงรถดำมานะครับและทีมงานอื่นๆนะครับอำเภออื่นมารวมกันนะครับ เพื่อจะเข้าไปทำบุญนำกันแต่อุปสรรคมันก็มีนะครับรถวงรถติดรถค่านะครับ นะก็ซอยใจกันนะครับเพื่อจะเฮ็ดบุญครั้งนี้ นะครับ นะ ก็มีกระโตรถบงรถไถนะครับมีกระโตแรงๆนะครับก็มีน้ำบุญน้ำใจนะครับที่ร่วมมาร่วมบุญและศรัทธานะครับ นะ ก็อุปสรรคก็ยากจักหน่อยนะครับมีรถบงรถดึงนะครับเนาะก็ซอยกันดีนะครับเขามาหนทางมันก็ลำบากนะครับเพื่อจะเฮ็ดบุญนะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่แหละครับ ทีมงานโชคบุญมีนะครับ นะร่วมใจกันนะครับ นะ คันหนึ่งผ่านไปขึ้นได้สบายครับผมเนาะ มาครับ นะก็ขั้นที่สองมากก็ ติดอีกพี่น้อง นะที่เขาไปเทศบุญในวัดนะครับก็รถไถนะครับ เนาะก็ตามด่ากันไปเข้าไปพี่น้อง อยู่ดากซอยกันนะ หนทางกับอุปสรรคจักหน่อยนะครับ นะ เห็นแล้วก็มีอุปสรรคอุปสรรคนะครับ นะก็ร่วมบุญร่วมทำบุญและศรัทธาไปนำกัน หวังว่าครั้งนี้นะครับ นะปีหน้านะครับคงจะมีเห็น ทีมงาน กิจจัดกิจกรรมขึ้นมาอีกนะครับเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันแล้วก็ ทุกสาขาทุกหน่วยงานนะครับร่วมมือร่วมใจกัน นะประสานงานกันเข้ามาเรื่อยๆทุกปีนะครับ เนาะ ก็เอาบรรยากาศนะครับเข้าหน้างานมาให้เบิ่งนะครับ เพื่อจะนำปูนอิฐดินทรายนะครับ เพื่อจะเข้าไปนะครับ เนาะรถกับติดลมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ กองเชียร์ก็หลายหลายยืนเบิ่งอยู่พี่น้อง เนาะ มาอีกขั้นหนึ่งครับพี่น้องขั้นนี้ก็ บรรทุก เข้ามานะครับ นะอาจจะเป็นทรายนะครับโอ้ทรายมาสร้างวัดนะครับไปได้สบายนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับฮีโน่สองร้อยหกสิบแรงคอมูโอ้ย เนาะสวานสวิวมานะครับ นะ บางขั้นกับ ไปได้สะดวกสบายนะครับบางขั้นก็ติดฝากปีหน้าฟ้าใหม่นะครับร่วมใจกันเฮ็ดบุญนำกันทีมงานโชคบุญมี นะครับ นะ ปีนี้ นะครับเฮ็ดอยู่ในตลาดบ้านเฮานี่แหละนะครับ โอกาสหน้านะครับปีหน้าฟ้าฝนไม่พอกันนะครับทีมงานโชคบุญมีครับผม